สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้บ้านแสนตอนะครับ 2 กิโลเมตรครับ ต่อไปนี่ทางนี่ไป ก็จะเป็นทุ่งนาที่โล่งที่ดูสวยสง่ามาก แล้วก็มีนก มีอะไรเต็มไปหมดเลย และด้านซ้ายนี้ ด้านขวานี่ก็จะเป็นภูเขา ภูเขาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมพาชมนะ ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่า ยังไม่มืดเลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภูเขา ภูเขานะครับ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งนา ปีนี้เขาทำนาปังกันนะ เป็นบรรยากาศที่ดี ตอนเช้าก็ดี บ้านผาจุก 33 โล นี่ก็จะเป็นสวนไร่อ้อย ด้านนี้ก็จะเป็นของที่ว่านาปัง นาปีนาปัง แต่ปีนี้เขาทำนาปังกันครับ สุดยอดมากเลยบรรยากาศ